สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอา
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้มาพบกับเราใน Minecraft หนึ่งจุดสิบแปด เย
เย้้
<laughs> เปิดคลิปมาก็หมาเห่าเลยทุกคน แป๊บนะ โอเค ทุกคน เปิดคลิปมาก็หมาเห่าเลย <laughs> ก็วันนี้นะคะ มาอยู่กับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทัวร์เหมืองใต้บ้านเรานะว่า
ตาลาบ้า พูดมั่วมาเลยอะ
<laughs> เธอพูดอะไรเนี่ย เธอเขายังไม่ได้มีที่ขุดเลย เธอทำที่ขุดให้เขาหน่อย
เขาทำมาแล้ว เอาไป
ขอ คือตั้งแต่ อี พี ที่แล้วนะ เราก็ได้ให้ทุกคนมาดูนะ แต่ว่ายังไม่ได้ดูทั้งหมดนะ ก็เราก็จะวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูแบบเต็มๆกันนะคะว่าเราลงไปใต้เหมืองนี้มีอะไรบ้างที่เราแบบไปเจอมากับคุณเซฟนะ โดยที่เรายังไม่ได้อัดคลิปนะทุกคน โอเคเราไปเริ่มกัน้เลย
ใช่แล ว ไป
เราไปเริ่มกันเลยทุกคน
เอา
คือเราจะบอกว่าเราเจอเพชรเยอะมากเลยนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ขุดนะ เพราะว่าเรารอให้มีที่ขุดฟอร์จูนก่อนแล้วเราคอยขุด
ใช่ เพราะว่าเราขุดเราก็จะคุม นี่เราก็ทำเรือมาเลยนะทุกคน
นี่ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำนะ เธอรอด้วย
มาเธอมา
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทัวร์นะคะว่าเป็นไงบ้างไป
ขึ้นมา
โอ้โห
เธอจะเอาท็อตมา เธอปักด้วย
หัวติด
ปักดิ เธอปัก
นี่นะคะทุกคนมันเป็นแบบเป็นเหมืองน้ำตรงนี้นะ
ปัก ปักหน่อย
แล้วก็ใหญ่มากมากๆ เธอหัวติดแล้ว
เออ
แล้วเธอจะขับเข้ามาทำไมเนี่ย หัวหัวติด
นี่ไงก็จะให้มาดูทั่วๆเนี่ยเนี่ยแร่เรายังก็บักแร่เราก็ยังไม่ได้ขุดเลยนะ
ใช่ข้างบนนี้ก็มีแร่ยังไม่ได้ขุดนะ เยอะเยอะเลย
เธอปักท็อตหน่อยดิเนี่ย
ปักไม่ได้ มันมันสูง
ปัก ปัก ปักตรงดินเนี่ยที่เห็นดินปะ
ไม่ได้ เออได้ละ นี่อุ้ยนี่ไง
นี่ไง
ยังไม่ได้ขุดเลยทุกคน
โอ้ คือเยอะมากเลยนะทุกคนที่เราแบบยังดูไม่ทั่ว
ใช่ใช่
อ่ะเธอปักดิเธอเห็นดินปะ
ไม่เห็น
เขาวางดินไว้ละ
มองไม่เห็นเลย มืดตึ๊บ
เนี่ย
มองไม่เห็น
เธอปักนี้ก็ได้ ปักนี้ ปักนี้ ปักนี้
นี่
โอเค
ไปไปไหนต่อ
ไป งั้นเราพาไปดูข้างล่างเลยดีกว่า
ใช่ อันนี้ก็เป็น
ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ
เป็นมีน้องปลาหมึกด้วยนะทุกคนดูสิ
ใช่ ปลาหมึกสีสวยมาก
มือลั่น <laughs> เราก็จะขุด
หนึ่งจุดสิบแปดเนี่ย
เราก็จะมาแบบอย่างนี้เลยนะทุกคนดูดิ เรือเรา
ใช่
<laughs> ขับลงมาแบบนี้ได้เลยนะทุกคน เธอเขาไม่ได้เอาดาบมาด้วยอ่ะ
เขามี
โอเคไป เราจะพาไปต่อเลยนะคะทุกคน
ไป
เป็นแบบน้ำเยอะมากเลยนะ คือแบบ
ที่เราไม่เปิด
ดูดิ มันเป็นแบบน้ำน้ำตกเลยอะ เนี่ยทุกคน
เปิ้ลเขาชอบ
สิ่งที่เราอยากนำเสนอที่เราเจอคือมันอลังการมากเวอร์ ดูสิ
ใช่เราก็จะปั๊มสลามได้นะทุกคน
ในนี้ก็สลามเกิดบ่อยมากเลยนะ เธอมีตรงนี้มีเพชรไหม
ใช่เราต้องปั๊มสลาม ไม่มีนะอยู่ข้างล่าง
นี่ไง สลามเกิดเยอะมากเลยอะ ดูดิ ยัวเยียเต็มไปหมดเลย สวัสดีฮะน้องสลาม โอ้โห ดูคุณเซฟดิทำร้าย คุณเซฟทำร้ายสัตว์
ไม่ไม่เราเราเผื่อมันมันเป็นประโยชน์นะเวลาเราแบบ
<laughs>
เราทำแล้วเป็นบล็อกอะเห็นเขาเอาไปส่องดูในลาวาแล้วก็เจอเพชรกัน
จริงเหรอ
ใช่
เดินไปอีก
ไป
มีอีกนะทุกคน คือมันใหญ่มาก มันยังไม่หมดแค่นี้นะ ดูสิ อลังการมาก
กว่ากว่าจะมาเปิดนี้ได้เราเกือบตายทุกคน
ใช่ คือซอมบี้เยอะมากเลยนะ เรากับคุณเซฟก็มา ปักท็อตไว้ที่เราไม่ได้อัดคลิปเพราะว่าเราก็ขุดหาเพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างยาวนานนะ เพราะว่าแพทนี้ยิ่งในเหมืองนี้ยิ่งแบบ ยิ่งใหญ่อลังการอยู่นะ
ใช่เธอตามเขามา
ก็เลย
เออ
ทำให้
ติดอะเธอขุดเลย
ไม่เสียเวลา
ไป งั้นเราไปดูอีกที่หนึ่งดีกว่า
มีอีก
อาจจะเจอ
มันมีมันมี
ใช่
เธอพาไปดูสปอนด้วย เราเจอสปอนด้วยนะคะทุกคน
สปอนซอมบี้นะทุกคนเสียดายมาก เธอมา
เธอ คุณเซฟไปเร็วมากเลย ไอหินที่เป็นหินดำๆแบบนี้คือขุดยากมาก
คุณเปิ้ลช้าเองนะทุกคน
แข็งมากเลย
แล้วแข็งมาก
ใช่
จริงๆนะตรงนี้เรายังดูไม่หมดนะทุกคน
<laughs> นี่อันนี้เป็นลาวาแล้วทุกคน เรามาปั๊มพวก obsidian แถวๆนี้แหละ
คือเรายังดูไม่หมด
แถวๆลาวา
ใช่เรามาปั๊มตรงนี้เลย
นี่ฝั่งฝั่งทางนี้ ใกล้ๆสปอนใช่ไหมเธอ
คนนั้นเจอ ใช่เขาจำได้ว่าตรงนี้เรามีเจอเราเจอเพชรอยู่หนึ่งอันแล้วเราขุดไปแล้วใช่ปะ
ตอนนี้ที่บ้านพี่คือฝนตกแล้วนะคะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร
เรียบร้อย
ฝนตกแบบ รินรินอยู่ แต่ก็เริ่มเริ่มแรงแล้วแหละ
เธอมามามา
มัน มัน ยากมากเลยทุกคนดูดิ
มันต้องแบบ
ชึบ
ก็คือยากอะทุกคน
ทุกคนทุกคนอาจจะได้ยินเสียงฝนนิดๆนะ
ยากจน
<laughs> แบบเธอบรรยากาศน่านอนมากอะ
ใช่ <laughs> แน่นอนจริงๆ
ดูสิ
เธอนี่
โห เดินเดินมาคือแบบ
นี่คือเรา
นี่นะทุกคนนี่คือสปอนนะ เป็นสปอนซอมบี้ที่เรามาเจอนะ ก็เก็บของไว้เรียบร้อยละ
ใช่ นี่แล้วตรงนี้ที่เราทำมาที่เราขุดกันตรงนี้เลยหลังคา
เออตรงนี้คือเป็นที่ปั๊ม obsidian ของเรา
ใช่นี่ขุดต้องนาน ไป
เนื้อหมูนี้เราก็ได้มาจากนรกนะ
ที่เราเจอเพชร
จาก อี พี ที่แล้วนะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้เลยนะคะ
เฮ้ย เธอลงแล้วใช่ไหม
กำลังลง
แต่ก็น่าจะลง ก็คลิปนี้น่าจะลงละ
มันมีอีกป่ะเธอ เธอพาไปดิ ตรงที่เป็นเพชรด้วย
ใช่นี่มีอีก มีอีก มีอีกเยอะเลย
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ตอนนี้ก็เดินแบบตกหลุมตกตกบ่อแล้วทุกคน เพราะว่ามันเป็นรูแบบไม่เท่ากันอะ
ตกหลุมตกบ่อ
เราก็ต้องแบบค่อยๆเดิน นี่ อันนี้ก็เป็นลาวาอีกที่หนึ่ง
เอากัน ไปพาพาไปดูอีกที่กันนะ ที่เราเจอเพชร
โอเค
หรือเราขุดมาแล้วว่าเธอ
ยังไม่ขุด ชึบอุ๊ติด
แอดแอดเลย
คุณเซฟไปเร็วมาก
คุณเปิ้ลช้านะ เปิ้ลไม่มีสเต็ป
เธอทำไมเธอเร็วจังอะ เจอละ
เขาเป็นสเต็ปไง เขารู้เขาชำนาญทางละเมืองเนี่ย
นี่ นี่ อันนี้เป็นโต๊ะคราฟที่เราวางไว้นะ นี่ อันนี้เป็นอีกที่หนึ่ง ใช่ไหมเธอ
ใช่ แล้วใหญ่มาก
อันนี้ก็ปั๊ม อันนี้ได้เหมือนกันนะเนี่ย สลาม
นี่ไงทุกคน
นี่ไงเพชร เพชรของเรา
น่าจะ
อยู่ตรงนี้ด้วยนะทุกคน
น่าจะมี ครับ
อู้แล้วเขา
เธอ
แล้วเขาไม่มีดาบอะดิ ใช้มือตีมันแล้วมันก็ตายด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นที่ปั๊มสสลาม
มัน มันไม่ได้โหดนะ มันไม่เหมือนสลามไฟอะ สลามที่มันอยู่ในนรกอะ
ใช่
โคตรโหด
อันนี้ก็เป็นที่ปั๊มสลามชั้นยอดเลย คือทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเลเวลเราหาย เราตายนะจาก อี พี ที่แล้วนะทุกคนในนรก <laughs> เสียดายมากเลย
คุณเปิ้ลตายเก่งมาก พี่ก็เกือบตาย
เธออะไม่ยอมคุ้มกันเขา
โอ้เธออย่าพูดแบบนั้น
จริง
เธอคิดว่ามองมองขึ้นไปข้างบนอาจจะเจอเพชรก็ได้นะ
ใช่ ข้างบนนี้คือแบบมืดด้วยนะ อาจจะมีแร่
เธอต้องใส่ เธอต้องใส่นั่นแล้วแหละ ที่มันทำให้เห็นนะ
ใส่หาใส่แล้วอะไม่มี
ฮะ
เขาหาใส่แล้วไม่มี
ตรงเนี้ยนะ ที่เรามาขุดก็เป็นเพชรนะตรงเนี้ย
ใช่ ตรงนี้คือเราขุดไปทำเป็นที่ขุดเพชรแล้วนะทุกคน
ที่ขุด ใช่ แล้วก็บ้านเก่าของเรา
ใช่แล้วก็เพชรอยู่ตรงบ้านเก่าเราด้วยนะ
เจอเพชรอยู่ก้อนหนึ่งละ
หนึ่ง หนึ่งกอง
นะ แต่เรายังเปิดถ้ำไม่หมดเลย
เดี๋ยวเรารอให้เราได้ที่ขุด
น่าจะเจอเยอะ ฟอร์จูน
ฟอร์จูนแล้วเราจะไปลุยกันค่ะทุกคน
เราจะไปลุยเมืองยาวๆเลยอะ เขาพูดภาษาอะไรเขาเนี่ย
<laughs> โอ้ยมันติดมากเลย คือแบบติดหัวมากเลยทุกคน ชึบ
ภาษาเลอร์ ก็หมดแล้วนะทุกคน ก็คือเหมืองที่เราทำ
อึ๊บโห
เราก็ เวลานาน ก็เราจะแบบเปิดหมดอะอุ้ยเธอ
นี่ ตรงนี้สวยสุดละ
ก็เจอข้างบนแต่ยังไม่ได้เปิดเลยอะ
ฮะ
ข้างบนนี้ยังไม่ได้เปิดเลย
ใช่ บนนี้คือ ตามจริงมันเหลือเยอะมากเลยนะทุกคน แต่ว่า
ใช่ แต่เรายังดูไม่ทั่วนะ เธอขึ้นไปเหรอ
ใช่ เธอจะขึ้นไปหรือไง
เธอจะขึ้นไปเหรอ
ไม่อะ
งั้นก็ไปกลับบ้าน
เราไปขุดแร่ตรงบ่อน้ำนั้นตรงนั้นดีกว่า ตรงที่เราขับเรือ
ตรง เอ้ย ตรงนี้ก็มีนะเธอขุดตรงนี้ก่อนเนี่ย เอาไว้ใกล้ก่อนก็ได้
ไหน โอเค
เธอไม่เห็นเหล็กเหรอ
เพิ่งเห็นเมื่อกี้
เธอเอ้ย
ทำที่ขึ้นไปเลยคุณเซฟ
โอเค เขาทำอะไรของเขาเนี่ย
ได้ไหม
ชึบชึบชึบ
ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นเหมืองเหรอ
เหมือนสิ เธอจุดไฟหน่อย
นี่ คือเราก็ต้องการแร่เหล็กนะทุกคน
เธอไม่จุดไฟให้เขาเลย
ไหน
เธอ อะไรตาแดงๆอ่ะ
โหแล้วเธอ อันตรายมากเลยอะ
<laughs> นี่คือกันซอมบี้นะทุกคน กันแมงมุม
ตรงนั้นก็มีเหล็กนี่
มีเหรอ
เธอมาฆ่ามันเร็ว
อุ้ยตรงนี้ก็มี
ใช่ นี่ไง บอกแล้วว่าเรายังไม่สามารถ
เรายังมาเปิดไม่หมดนะทุกคนเรายังมองไม่ทั่ว
ที่ ใช่ สำรวจยังไม่ทั่วเลยนะทุกคน
นี่ไงตรงนี้บนหัวเราก็มี
เธอเยอะมากอะ
ไปเดี๋ยวเราไปขุดเหล็กกัน
ตรงนี้หนึ่งชุด เอ้ยไม่ใช่หนึ่งชุดดิ หนึ่งกอง
อีกหนึ่งกองเลยเหรอ
ใช่ นี่นี่
เยอะอะไรขนาดนั้นอะ
นี่ไง ได้มาตั้งสิบสาม
เธอข้างๆเธอ
ได้มาตั้งสิบสาม
เธอเธอเธอ นี่ข้างๆเนี่ย
สิบสามก้อน ถือว่าเยอะเลยนะทุกคน
ข้างล่างอีกน่าจะเยอะไปเธอหมดละ
มี มีอีกเหรอ ไป ไปเอาตรงใต้น้ำ
ก็ตรงใต้น้ำอ่ะ
เออ ไม่ใช่ใต้น้ำดิ
ตรงใต้น้ำอ่ะ
บนน้ำ
เออนั่นแหละเอาเอาเอาอีกเอาอีก
<laughs> ตอนนี้เราก็ทำการเซลฟี่อยู่นะทุกคน <laughs> คุณเซฟคุณเซฟเซลฟี่
ชึบชึบ
สวยไหม
เอาเธอติดด้วยไหมแต่สวยจริงนะทุกคน
ใช่ น่าสร้างบ้านเลยอะ น่าใช้น่าใช้ชีวิตในนี้
โอเคได้หลายรูปละไป
เราจะกลับไปที่เดิมกันนะคะทุกคน
เอ้ยนี่ไงเจอเหล็กเดินมาก็เจอเหล็กเลย
เจอทองด้วย
คือบอกแล้วทุกคนเรายังดูไม่ทั่ว
นี่ เพราะว่าขี้กลัวคุณเซฟขี้กลัวเกิน
คือเราดูไม่ทั่ว มั่วเธอนั่นแหละเธอไม่ปักปักถอดให้เขาล่ะ
<laughs> ยังไม่ว่าง
วูมีการยังไม่ว่างเลยนะทุกคน
<laughs>
เนี่ยเหล็กเต็มเลยเลยเธอ
เหรอ เดี๋ยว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 
เต็มเลย
อุ้ยเหล็กเหล็กอย่างเยอะ
คือเราดูยังไม่ทั่วนะตอนวันนั้น
ใช่
คุณเปิ้ลเขาง่วงนอนนะทุกคน
<laughs> เราเล่นตอนกลางคืนอะ ถ้าเป็นพวกหาแร่ใช่ไหม
ใช่คุณเปิ้ลขี้เศร้ามาก
เราจะชอบหา หากันตอนกลางคืน เพราะว่าเราว่างตอนกลางคืนใช่ไหม แล้วเราก็
ใช่
หาทำตอนกลางคืน อุ้ยเธอตกใจ
ตกใจอะไรเธออย่าใจอ่อนดิ
เธอมันไม่ดี เธอจะวางไว้ทำไมเนี่ย
เธอตรงนี้เราก็ยังไม่ได้ไปดู เราว่าเราจะขึ้นแล้วนะ
ทุกคนตรงนี้
อู้เธอดูดิข้างบนน่ะ
เธอตรงนี้แร่เต็มเลย ยังไม่หมดเลยตรงเนี้ย
เออเธอเขาก็ว่างั้นแหละ
เหล็กอะ ดูดิ
ดูดิ เธอจะพูดพร้อมเขาทำไมอ่ะ
<laughs> เธอพูดตามเขา
เธอเธอไปเอาท็อตแม่เขาเลย
แล้วเธอไม่เอามาล่ะ เธอไม่เตรียมพร้อมนะ
เขาไม่น่าอยู่ในเธอหมดเลย
คุณเซฟไม่เตรียมพร้อมนะทุกคน ไหนตรงไหน
เนี่ยบนหัวเขาเนี่ย เธอเงียนขึ้นไปเธอปักไฟเลย
เราจะปักยังไงได้เนี่ย
อ่ะเธอก็ปักตรงดินดิอ่ะ
โอเค อ่ะ วู้ เยอะมาก ทุกคน
โอ้
นี่ เราทำการขุดก่อนนะคะทุกคน เธอขุดได้ไหมเนี่ย
เขาขุดเขากำลังขึ้นไปขุด โอเค เขาขึ้นมาขุดละ
โอเค ได้อยู่ ไหนได้เยอะไหม
อี พี ที่แล้วที่คุณเปิ้ลตายนะคุณเปิ้ลเผาผลาญเหล็กดีมาก
ก็เธออะไม่ยอม
และ
อันนี้เธอพาเขาไปตาย
อีกถ้ำหนึ่ง เรามีถ้ำที่จะลงเยอะมากนะทุกคน
ใช่
ถ้ำหนึ่งคือแบบเราเจอ
อีกถ้ำหนึ่งคือใหญ่อลังการกว่านี้นะ
คือแบบ ใช่อีกถ้ำหนึ่งคือแบบคุณเปิ้ลตกไปตายบ่อยมาก
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ
พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเราไป กลับเถอะเพราะว่าเรายัง ต้องทำอะไรเยอะ
เดี๋ยวเราต้องไป ขุดเหล็กไอ้ตรงนั้นอะ
ได้ ตรงนี้เราก็พอขอพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันไปฝั่งนู้น
ไหนเธอ โอ้โห คุณเซฟ คุณไปแบบไม่รอเลยนะ
เธอขึ้นมาตรงน้ำสิ
คือเขาขึ้นน้ำน่ะ เป็นอะไรที่ยากมาก
คุณเปิ้ลเขาแบบขึ้นน้ำไม่เป็นนะ ขึ้นลิฟต์น้ำไม่เป็น
<laughs> เนี่ยตรงเนี้ย
เปิ้ลเขากาก
ขึ้น เขาขึ้นไปแล้วนี่นี่เห็นไหมเธอ ง่ายนิดเดียวเอง
เกือบตกแล้วเมื่อกี้
<laughs> ไป
เธอเธอเธอตามมา
คือน้ำมันเยอะมากอ่ะ
นะ
อุดไว้บ้างก็ดีนะเธอ
มันอุดไปได้เธอดูดิมันไหลมาจากฝั่งนู้นหมดเลย
ไม่ได้หลายนี่เธอ เธอดูตรงนี้มันไหลจากตรงนี้ เขาอุดไว้ดีกว่า
เธอ
อุดได้ไหมเนี่ย
ได้ที่ไหนละเธอไม่ได้ปะ
อุดได้คือน้ำมันเยอะเกินอ่ะ มันรำคาญ เวลาเดินอ่ะ คือมันติดไปหมดเลยอ่ะ
เอ๊ะโอ้โห
เธอต้องอุดเยอะๆหน่อยเพราะว่ามันใหญ่
ฝั่งนี้เราก็ยังไม่ได้อุดเลย
โอเค เราไป ขุดกันก่อนดีกว่า
ขุดตรงนู้นดีเลยดีกว่าเธอ ตรงนี้นะคุณเปิ้ลเขาชอบแบบ
เธอไม่เอาเรือเหรอ
นี่เรืออยู่ในตัวเขาไม่ใช่เหรอ
นี่ไง เรืออยู่นี่ <laughs> เรืออันเดียวใช้อย่างคุ้ม
ใช่ เธอขึ้นมาเร็ว
ชึบ
ปุดปุดปุดโอ้ยเธอเธอเราไปเธอต้องไปช่วย
ชึบชึบ อ้าว
เอาตายเลย
น้องปลาหมึกอะไร ทำไมอยู่ๆก็ตาย
น้องโดนอะไรดูดวะ
ทำไมอยู่ๆน้องก็ตายล่ะ น้องโดนอะไร
ไม่รู้อ่ะ สงสัยน้อง
น้องถึงแก่กรรมแล้ว
ใช่ หมดหมดอายุขัยนะทุกคน
<laughs> น้องหมดอายุไขละ
เธอเข้าขึ้นก่อนอย่าเพิ่ง
เธอก็ขึ้นดิอู เธอช้าจัด
วูดูดูดูคุณเปิ้ลนะ
ไป
นี่เธออ่ะคุณ
ไหน
บนหัวแล้วเนี่ย
ขุด ขุดฐานด้วย เธอ เธอขยับมาหน่อยสิ
เอาดิเธอขุดเลย
โอเค ขุดช้ามาก
เออ
อยู่บนเรือคือขุดช้าแบบจัด
นั่นดิ เอางี้ไหมเดี๋ยวเขาต่อบอกให้ดีกว่า
ๆดูดิ เธอได้ไหมเนี่ย ได้สักอันไหม
ได้แหละ
นี่ ตรงนี้ก็มีนะ อยู่บนเรือขุดช้ามาก
แต่มันก็ลอยขึ้นไป
ดู
ใช่
นี่
เอ้า
เธอ เธอขุดเหล็กมาด้วย
ทำไม ทำไมวางบล็อกไม่ได้
<laughs> เธอทำอะไรอะ
นี่ไง
เธอขุดเลย
เธอ เธอ เธอลงไปเก็บดิ
โอเค ไหน เก็บตรงไหน เธอขุดแล้วเหรอ
ลงไปเก็บ เธอลงไปเก็บในน้ำฝั่งนู้นเขาตีไปอะ
มันลอย
ตีไป
ยังไงมันก็ต้องลอยขึ้นมาอยู่ดี
หรอ
มันไม่ลอยแสดงว่ามันไม่มี
ไม่มีละ
แร่ที่เธอขุดอะ
มี
<laughs> ได้ไหม
ตรงนี้ที่
ขุดเลย
มีหลายที่มากเลยนะทุกคน
ดูคุณเซฟขุดอย่างเมามัน ตอนนี้ได้ยินฟ้าฟ้าร้องกันไหมทุกคน บ้านเราฟ้าร้องละ อันนี้มันหน้าร้อนหรือมันหน้าฝน
ทำไมฟ้าเธอเหลือเกิน ไม่ว่าจะหน้าไหน
สวัสดีน้องปลาหมึกเรืองแสงเห็นไหมเธอ
แต่คุณน่ะน่ารัก
มันจะ มันจะลอยขึ้นมาเข้าตัวเธอแล้วเมื่อกี้
อุ้ย เธอเธอไม่ฟังมุกเขาก็งอนแล้ว
ฮะ
ไม่เป็นไรว่า ไม่ว่าจะหน้าไหนอะแต่เธอน่ารัก
<laughs> มุกอะไรของเธอเนี่ย กลับดีกว่า
มุกอะไรไม่รู้แต่อยากเล่นมาจากใจนะจ๊ะ
กลับบ้าน
ไปเร็วเธอ ขึ้นเรือมา
เขาขึ้นแล้ว
กลับบ้าน
ดูดิเวลาขึ้นเรือแบบเหมือนหัวติดอะ
เอาได้ดีกว่า
แงกๆเลยอะ
โอเคไป
ไปเรากลับบ้าน
จอดไว้ตรงนี้แหละ
เป็นอะไรที่สะดวกมากกับการลงเหมืองใต้บ้านนะ
ใช่ พอเราเราจะลงเราก็ขี่เรือลงไปเลย
โอ้ย ขึ้นไม่ได้ ชึบ
เธอช้าจัง
ชึบ
เธอเขาได้เหล็กมาตั้งสามสิบเก้าอันเนี่ย
เขาได้มาตั้งสี่สิบสาม
เธอน้อยกว่าเขา
เดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนนะคะทุกคน คือดีทุกคน คือสะดวกแล้วก็ไม่อันตรายด้วย
ใช่ ไม่อันตรายจนเกินไป แต่พอเราลงไปเปิดถ้ำนะ
ใช่ แต่ก็อันตรายอยู่เพราะว่าซอมบี้เยอะ
เมื่อเราจะตายกัน เยอะมาก เธอเขาเผาแล้ว
นี่เราได้เหล็กมา สี่สิบสาม อันบวกกับของคุณเซฟไปด้วยนี่ ได้ตั้งหนึ่งชุดแล้วก็เหลืออีก
เยอะมากเลย
เหล็กที่เหลือก็ไว้ในกล่องก่อนก็แล้วกันนะทุกคน
ใช่แล้ว อืม เยอะมาก คือเราไปลงเก็บทีหนึ่งอะ
ใช่ ก็วันนี้นะคะก็เป็นการพาทุกคนเข้าสำรวจถ้ำใต้บ้านของเรานะคะ ก็เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคัน
กดติดตามกันเยอะๆนะคร บ
<laughs> สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้านะคะ นี่เน่
เนี่ย
<laughs>